สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสรมนเนื้อเงินดี ชื่อเล่นชื่อน้องจ๊ะจ๋าค่ะ หนูศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2โรงเรียนเซลเซแม่ระมาด วันนี้หนูจะมาเล่านิทานคุณธรรมเรื่องหมาป่าเนรคุณค่ะ ขอเชิญทุกท่าน รับชมและรับฟังได้เลยค่ะ ในตอนเย็นใกล้พบค่ำเด็กเลี้ยงแกะและเพื่อนลิงของเขา เมื่อเสร็จจากการดูแลฝูงแกะเรียบร้อยแล้ว จึงต้อนฝูงแกะของตนกลับลงมาจากภูเขา เฮ้ย ใครก็ได้ช่วยที ช่วยด้วย เสียงนั้นดังออกมาจากหลุมลึก หลุมหนึ่ง เมื่อเด็กเลี้ยงแกะมองลงไปในหลุม เขาก็พบว่ามีหมาป่าตัวหนึ่งกำลังพยายามกระโดดกระโดดขึ้นมาจากหลุมหลายต่อหลายครั้ง พร้อมๆไปกับร้องขอความช่วยเหลือไปด้วย นั่นหมาป่านี่ ท่านกำลังทำอะไรอยู่หรือ เด็กเลี้ยงแกะตะโกนถาม เจ้าเด็กเลี้ยงแกะนี่มาพอดีเลย ได้โปรดช่วยเหลือข้าหน่อยสิ หมาป่าร้องตะโกน ไม่เอาล่ะ เดี๋ยวถ้าเราช่วยท่านแล้ว ท่านก็คงจะมาจับพวกแกะของเรากินเสียนะสิ เด็กเลี้ยงแกะพูด ไม่หรอก ถ้าเจ้าช่วยข้า ข้าสัญญาว่าจะไม่จับแกะของเจ้ากินอย่างแน่นอน เด็กเลี้ยงแกะเชื่อใจ จึงเดินไปที่ขอบหลุม แล้วเอาเชือกผูกที่ขาหน้าของเจ้าหมาป่าเอาไว้ จากนั้นเขาก็พยายาม ดึง ดึง และดึง มันขึ้นมาอย่างสุดความสามารถ แต่เชือกนั้นเกิดขาดจากกันด้วยความบังเอิญ โอ๊ยโอ๊ย หมาป่าก็เลยตกลงไปที่พื้นด้านล่างหลุมอีก ต่อมาเด็กเลี้ยงแกะได้ไปยืนที่ขอบหลุม แล้วใช้มือของเขาจับที่ขาหน้าของเจ้าหมาป่าเอาไว้ จากนั้น ดึงมันขึ้นมา จึงสามารถดึงหมาป่าให้ขึ้นมาจากหลุมได้ และเมื่อหมาป่าขึ้นมาจากหลุมได้ แล้ว มันก็เปลี่ยนไปในทันที คือไม่สำนึกบุญคุณของเด็กเลี้ยงแกะเลยสักนิด แถมมันยังอ้าปากอันใหญ่ของมัน ที่มีเขี้ยวอันน่ากลัว เฮ้ เจ้าพยายามที่จะฆ่าข้าด้วยการแกล้งทำให้เชือกขาดทำให้ข้าต้องตกลงไปกระแทกกับพื้นหลุม พูดไม่พูดเปล่า มันยังทำท่าในกระโจนใส่เด็กเลี้ยงแกะอีกด้วย ทั้งยังโวยวายกับลิงที่มากับเด็กเลี้ยงแกะ ไอ้เด็กคนนี้มันทำให้ข้าต้องตกลงไปกระแทกกับพื้นหลุมมันตัดเชือกที่ผูกขาหน้าของข้าเอาไว้ หมาป่าฟ้องลิง หลังจากนั้นลิงจึงออกอุบายขึ้นว่า ไหน ลองทำเหมือนกับสถานการณ์ตอนนั้นอย่างที่เจ้าพูดให้ดูอีกครั้งได้ไหม เพื่อเป็นการยืนยันว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไง ได้เลยจะได้รู้กันว่าข้านั้นเป็นผู้ที่ถูกต้อง ว่าแล้วเจ้าหมาป่าก็กระโดดลงไปในหลุมทันทีหมาป่าก็พูดว่า นี่แล้วเอาเชือกมามัดขาหน้าของข้าด้วยสิ เดี๋ยวนี้เลย หลังจากที่ได้มัดขาหน้าของเจ้าหมาป่าเอาไว้แล้ว และได้ทำท่าดึงมันขึ้นมา เด็กเลี้ยงแกะก็ปล่อยมือที่ถือเชือกนั้นในทันที โอ๊ยโอ๊ยเจ็บ เห็นหรือยังล่ะเจ้าลิงว่าข้านั้นต้องได้รับกับสิ่งที่ย่ำแย่มากอย่างที่เจ้าเห็นนั่นแหละ หมาป่ากล่าวแล้วเข้าใจแล้วล่ะ ไอหมาป่านี่นะคุณ ขอเชิญเจ้าอยู่ที่นั่นไปตลอดกาลเลยละกัน ลาก่อนลิงกล่าว ว่าแล้วเด็กเลี้ยงแกะกับลิงก็เดินร้องไห้ลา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 ออกจากที่นั่นไปกันในที่สุด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเมื่อได้รับความช่วยเหลือจากใครแล้ว หากลืมความเมตตานั้นไปเสีย ก็คงไม่มีใครที่จะคิดช่วยเหลือท่านอีกครั้งอย่างแน่นอน ขอบคุณค่ะ